สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฝนตกหนักชาวบ้านจับอึ่ง ที่จังหวัดหนองบัวลำพูตั้งแต่ช่วงวันที่ 4-5 เมษายนที่ผ่านมาได้มีฝนตกในพื้นที่กระจายทั่วทั้งจังหวัดโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูฝนได้ตกต่อเนื่องในช่วงกลางคืนทำให้ช่วงนี้ชาวบ้านในพื้นที่ได้พากันออกไปหาจับสัตว์พวกอึ่งอ่างกบเขียดมาเป็นอาหารกันตามป่าเขาและทุ่งนาส่วนหนึ่งก็ได้มีการนำมาขายเป็นรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีตามตลาดเช้าตลาดเย็นจะพบว่ามีแม่ค้านำอึ่งอ่างกบเขียดมาใส่กระมังวางขายร้องระงมกันทั่วตลาดโดยเฉพาะที่ตลาดชุมชนลานค้าชุมชนห้วยเดื่อหมู่ที่ 10 ตำบลโนนทานอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งเป็นตลาดขายของป่าขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของภาคอีสานบรรดาพ่อค้าแม่ค้านำอึ่งอ่างออกมาวางจำหน่ายหลายสิบเจ้ามีชาวบ้านแวะมาซื้อหากันไปปรุงอาหารกันตลอดทั้งวันในราคากิโลกรัมละ 200-300 บาทโดยเฉพาะตัวไข่เต็มท้องจะขายกิโลกรัมละ 300 บาทสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างดีแม้ว่าจะราคาค่อนข้างสูงแต่ส่วนมากถือว่าได้บริโภคในบางช่วงฤดูกาลต้นฝนปีละครั้งนายสมควรนารีจันทร์อายุ 56 ปีพ่อค้ารายหนึ่งเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้มีฝนตกหนักในเขตตำบลโนนทันต้นออกจากบ้านประมาณ 18 นาฬิกาโดยใช้จักรยานยนต์ขี่เข้าไปในป่าคนเดียวมีไฟฉายคาดหน้าผากสวิงมีดด้ามยาวถุงปุ๋ยวิธีจับอึ่งก็ไม่ยากสังเกตที่มีน้ำขังอึ่งจะออกมาอยู่รวมกันเมื่อพบก็แค่ใช้สวิงตักเอาใส่ถุงปุ๋ยเพราะอึ่งจะไม่กระโดดหลบหนีเหมือนกบและเขียดระวังแต่งูจะฉกกัดเอาก็เท่านั้นตนเข้าไปในป่าห่างจากบ้านประมาณ 3 กิโลเมตรได้อึ่งมาประมาณ 10 กว่ากิโลกรัมเองจัดได้ว่าน้อยเพราะฝนแรกปีที่แล้วตนไปหาในป่าที่เดียวกันนี้คืนเดียวได้อึ่งกว่า 50 กิโลกรัมวันนี้ได้แค่ 10 กว่ากิโลแบ่งไว้ทำอาหารส่วนหนึ่งก็นำมาขายประมาณ 10 กิโลกรัมโดยอึ่งที่ราคาแพงที่สุดคืออึ่งที่มีไข่เต็มท้องสังเกตว่าจะมีสีดำเต็มท้องจะขายได้แพงสุดกิโลกรัมละ 300 บาทหากไม่มีไข่ท้องก็จะมีสีขาวปกติขายที่ราคากิโลกรัมละ 200 บาทสำหรับอึ่งคละปนกันก็จะขายที่ 250 บาทเมื่อคืนนี้ชาวบ้านในบ้านห้วยเดือออกไปหาจับอึ่งกันเป็นจำนวนมากกว่า 100 คนก็ได้อึ่งกันคนละ 5-20 กิโลกรัมเท่านั้นเนื่องจากพอเข้าไปในป่าแล้วพบว่ามีน้ำไหลตามทางและค้างเป็นแอ่งไม่มากนักอาจมีฝนตกในป่าน้อยคงต้องรอฝนตกในครั้งต่อไปนอกจากนี้ที่ตลาดอื่นในเขตอำเภอเมืองหนองบัวลำพูเช่นตลาดธนารักษ์ตลาดแลงตลาดบ้านขามตลาดนามะเฟืองก็มีอึ่งมาวางจำหน่ายบ้างเหมือนกันแต่จำนวนที่นำมาไม่มากเท่าตลาดลานค้าชุมชนห้วยเดื่อแห่งนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ